สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู เอ่อ แกงหมูสามชั้นนะจ้า ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ยายแววตำพริกแกงจ้ะ ยายแววใส่ตะไคร้หลายนิดนึง เป็นสีบ่ค่อยสวยเนาะ เอ่อ ยายแววใส่ เอ่อ ชูรสกับคะนอกับพริกแกงลงไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะคั่วผสมกันเลย ทั้งหน่อไม้ส้มทั้งหมูสามชั้นนะพี่น้อง จะแกงใส่เห็ดเผาะด้วยค่ะ เมนูหนึ่งจ้า ยายแววจะผัดถั่วลันเตาหวาน ใส่ซี้นหมูนะพี่น้อง จ้า มาคั่วหมูไอ้ใส่หน่อไม้ส้มผสมกันเลยพี่น้อง สูตรไผกับสูตรมันเนาะ สูตรบางคนมันก็จะบ่คั่ว ทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ คั่วหมูกับหน่อไม้ส้มเข้ากัน พี่น้องคะหมูกับหมูสุกแล้วยายแววจะเติมน้ำเลยจ้ะ เร่งแก๊สเติมน้ำเลย ยายแววจะใส่เห็ดเผาะด้วยค่ะ เห็ดเผาะที่แช่แข็งไว้นี่แหละ ใส่แป๊บเดียวก็ละลายแล้วพี่น้อง จ้ะ เห็ดเผาะเปื่อยละ ละลายละ หน่อไม้ส้มก็จืดแล้วพี่น้อง ลองอร่อยค่ะ ถ้าสุดท้ายท้ายสุดยายแววสิใส่ผักอีตู่กับใบมะกรูดจ้ะ แกงบ้านๆเฮานะพี่น้องบ่ใส่กะทิ ผู้ใดมักกะทิก็ใส่กะทิ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆ แกงเห็ดเผาะใส่หมูสามชั้น ใส่หน่อไม้ส้ม นี่เป็นหน่อไผ่ตรงเลยจ้าพี่น้อง หน่อไผ่ตรง อีกเมนูหนึ่ง ยายแววสิเจียวน้ำมันจักหน่อย สามชั้นมันเป็นมันเยอะ ก็เลยจะเจียวเอาน้ำมันออกจักหน่อยนึงจ้ะ จะบ่ใส่น้ำมันหลาย อันนี้จะเอาน้ำมันหมูผัดพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ กระเทียมส่งกลิ่นหอมนะคะ ใส่หมูลงไปเลย หมูสุกแล้วเราจะใส่ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ตามสูตรของใครของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ปรุงเครื่องก่อน ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรส ใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสนะคะ แต่ผัดส่วนมากเราจะใส่ผงปรุงรสเน้ำตาลมันจะหวานแล้ว แล้วแต่คนมักนะคะ เราจะใส่ถั่วลันเตากับพริกไปเลยจ้ะถั่วส้ม สุดท้ายก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ น่ากินบ่ ไม่ต้องผัดโดนนะคะผัดโดนมันเละ เอาพอกรอบพอ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วลันเตา กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผาะ ใส่หมูสามชั้น ผัดหมูใส่ถั่วลันเตา อันนี้ก็จะเป็นแกง อีลอกจ้ะ อีลอกดอกก้าน สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววเด้อจ้ะ ทวดแอด
อืมสวัสดีครับกินข้าวเด้อ
ยายแววบ่ได้ถ่ายคลิปโดนละหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปลงหยัง ยากพี่น้อง ตั้งแต่งานบวชมาแล้วก็พอดีญาติพี่น้องมาที่ว่ายายแววลงคลิปว่าญาติมาจากอีสานนั่นแหละ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยากเรื่องอัน ตาเบียบจ้ะตาเบียบ ผัวยายจักร คือที่ลงคลิปนำยายแววสุเทียนั่น มื้ออัน มื้อบวชพระเฟรมแล้วแล้วแลงนั่นล่ะพี่น้อง กลับไปอาบน้ำสิมานอนนำพระใหม่ ผัดอันเอารถไปส้นเกาะกลาง ขาหักสองท่อน
อืม
ยายแววก็ได้แล่นเลี่ยงทำเลี่ยง ต้องมีใบแจ้งคงแจ้งความเนาะ รักษาพยาบาลนะเกิดอุบัติเหตุ ยาก อันบางหม่องบางที่ก็ได้กลับไปสองเที่ยว เอกสารยื่นโรงพยาบาล จากหันมากับพี่น้องกลับบ้านแล้วได้ไปส่งทวด หมอนัดไปหาหมอ สองมื้อติดกันพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ค่ำ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกไปโรงพยาบาลน่ะหักเมื่อย จักเมื่อยหยัง เมื่อยท่าเมื่อยนั่งเมื่อยเฝ้า
เออพ่อเมียย้อนไปโรงพยาบาลติดกันนี่
แต่สันก็ยังเมื่อย
อยากนอนอยากนอนเนี่ย
อันนี้ก็ไปโรงพยาบาลไปพ้อ
ไปสองมื้อติดกัน
ไปพ้อพี่น้องไปพ้อญาติอยู่บ้านทั้งพุ่นน่ะพี่น้อง ทั้งห้วยกั้งห้วยกำทั้งจุนพุ่นละ
ความ
เขาดอกก้านให้ เขาเอิ้นอีลอก ดอกก้าน
เรียกแกงอีนอกมันแซ่บบ่แซ่บนี่ นี่เลย กินของเว้นมันก็ได้สองคนกับเบิดผู้ละครึ่งจาน
อืม คือไฟดับนั่นมันน่ะ ไม่ไฟเสียจ้ะ เสียตอนนี้นะมัน เห็นป่ะ
ไฟตกติ
ไม่ตกดอกอืมเห็นอยู่ แต่เบียวกับปลอดภัยแล้วพี่น้อง ยายแววหับมา ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวาน ขาหักสองท่อน มือก็ได้เย็บ สองเข็ม เออเจ็ดเข็ม ถุงอิหยังบุ กะหัว กระดูกคอนี่ก็ หมอว่ามัน ละมันมันหักเนาะมันหักสองท่อน สองข้อ เพิ่นว่ามันสิสมานเอง คันว่าแตกก็บ่ว่าบ่บ่แม่นหมอ ว่ามันหัก เอา เจ็บหลายเติบ คือข้าวบ่แซ่บติทั่ว
อืม คนน้อยเสียที่อีเมลเนี่ย
อืมแซ่บบ่แซ่บก็กั้นใจกินแล้วเนาะอันยายแววนี่แซ่บอยู่
กันยังคืออื่นบ่ค่อยลงหรอก มันบ่เหมือนคอ ผู้เที่ยได้กินแกงอีหลอกบ่ปานว่าตีมวยหญิง
ยายแล้วก็นั่งถามเอาสองมื้อติดกันแค่พ่อไปส่งแล้วไปเบิ่งไอ้เบียดซุมื้อไปแล่นเลี้ยงให้ยายแววบ่ได้อยู่บ้านจักมื้อเมื่อวาน
อืม ใส่แบบนี้
เมื่อวานมามาฮอดบ้านเกือบหกโมงเนาะห้าโมงปลาย
เออ
ตะเวทก็ไปพุ่นละเอาที่นอนไปให้ซื้อเตียงสามฟุตครึ่งเอาไว้นอนลงเตียงค่อยง่ายโอ้ยสมัครญาติพี่น้องมาหาดีใจหลาย <coughs> จนกินข้าวบ่แซ่บ
โอ้ไง
ผู้เฒ่าเนาะ เองก็กินข้าวบ่แซ่บ อืมแซ่บอยู่พี่น้อง คือเทื่อเรามักๆนะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ